อ้าวมื้อนี้สิ คั่วหนู <laughs> เออทางอีสานเขาสิเป็นการ เขาเอิ้นว่าอ่อมเด้ได้หนูได้อิหยังมาก็แม่นอ่อมได้อ่าได้ของป่ามาก็แม่นอ่อม แต่ว่าทางเอ่อพิษณุโลกก็สิเป็นการ เอามาคั่วเขาเอิ้นคั่วหนู ก็เครื่องต้องถึงๆเด้ถ้าเครื่องบ่ถึงมันก็สิกลิ่นเนาะมันสิได้กลิ่นต้องเครื่องต้องถึงพริกก็ต้องให้เผ็ด ให้เผ็ดพอประมาณเนาะอย่าให้เผ็ดหลายครับ และแล้วก็ตำเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยคั่วก็ต้องเอามาสับ ให้แหลกซะก่อนเนาะ เครื่อง อันที่พอเครื่องพอเครื่องเนาะ พู้นแล้ว พู้นน่ะพอลงกระทะถูกน้ำมันปั๊บกลิ่นหอมห่วยๆมาแล้วล่ะ โอ้หอมชวนๆ ไม่รู้พี่เพลงไม่ได้อยู่นี่ โอ้ยเข้าไปเที่ยวไหนไม่รู้ โอ้
เหรอโอ้ไปเที่ยวแล้วมั้ง
เตะจมูกทวนๆเลยวะ หนูมาแล้ว ไป เทเข้าไป นั่นละ โอ้โห กลิ่น เตะจมูกตึ้มๆโลดล่ะโอ้ ปัดพึดพัดเลยวะ ก็ต้องยียียีเอ่อยียีขยี้ขยี้ให้แตก จะได้เข้าเครื่องดีๆเนาะ แล้วก็ส้มๆหน่อยๆรสชาติมันสิเข้ากันนะ นี่เลยประมาณนี้เลยมีตับ ถิ้มบ่ได้เลยตับ ผู้ลางคนบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าตับหนูอย่าไปกินเด้อว่าเดี๋ยวหน้าสิขึ้นฝ้าเพิ่นว่าว้ายผู้สาวนี่บ่กินแล้ว ย้านหน้าขึ้นฝ้า บ่กิน ผู้เฒ่าเอาไปกินเบิดบ่เหลือ <laughs> เอ้ยผู้เฒ่านี่ก็หลอกคนเป็นเนาะ บัดนี้ก็เติมด้วยอันพ่อใหญ่ซูลงไปอย่าใส่หลาย เดี๋ยวสิแซ่บหลาย เดี๋ยวสิบ่พอกิน เออ ใส่ ใส่ซอสหลายๆอย่างเอ่อซุอย่างซุอย่างเนาะที่เห็นอยู่พู้น เอ่อบ่ว่าสิเป็นแม็กกี้บ่ว่าสิเป็นฝาเขียว อ่าใส่ลงไป โอ้ยเป็นตา กลิ่นชวนๆมาแล้วล่ะ บัดนี้ก็ตามด้วย ใบบักกูดฉีก เอ่อใบบักกูดฉีก แต่มันหั่นมันก็บ่ดูบ่ดีเนาะต้องฉีกเอาจั่งสิดูดี แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ตามด้วยหน่อไม้ส้มเข้าไปหน่อไม้ส้มเราบ่ใส่หลายเดะใส่น้อยน้อยอ่าตามปิดท้ายด้วยใบกะเพราหอมๆแบบนี้แต่มันสิให้ดีก็ต้องเป็นกะเพราป่าหรือกะเพราบ้านเนาะกะเพราออกแดงๆนะอันนี้เป็นกะเพราตลาดที่บ่ค่อยหอมปานใดพอได้แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพู้นแหล้วโอ้นี่ตัวหนึ่งหกขีด
โอ้บ่เบิดดิเนี่ย
ฮะ
บ่เบิด
หกขีดบ่เบิดติเนี่ย
ฮะ
อ้าวนึกว่าแม่นเฮ็ดเบิดบ่เบิดตัวนี้อันนี้อันนี้คือเฮ็ดพอกินนะ
เออเฮ็ดพอกิน
เหลืออีกครึ่งหนึ่งติ
เหลืออยู่บ่ครึ่งดอกไป
โอ้
ไปทอดให้หลาน
ปาโธ่ปาโธ่เอาเอาโชว์หน้าหน่อยหนึ่งโอ้แจ๋วยกนิ้วโป้ดิล่ะยกนิ้วโป้ดิล่ะ <laughs>